หมอนไปไหนล่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
เป็นไง นักวิทยาศาสตร์
ครับเปิด
ดัง
เอาเปิดเออ
ๆองค์อะไรอยู่กับปู่อะไรอยู่
ยังไม่รู้ว่ามันไม่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจเลยครับ
ไม่เคยแสดงอาการอะไรหรือเปล่า วุบวุบวมวามวับวับวมแวมอะไรมีเปล่า
ก็มี ก็มี คล้าย ปู่นารอดนะ
ปู่นารอดใช่ไหม
ครับ
อยู่กันมากี่ปีแล้วปู่นารอด
ก็หลายปี
ตั้งแต่เด็กก็ป่ะ
ก็เพิ่งมารู้เมื่อตอน อายุสี่สิบกว่านี่แหละ
สี่สิบกว่าเหรอ
ครับ
แล้วเคยออกอาการอะไรป่ะ
ก็ต้องเข้าพิธีก็มีอาการ
เข้าพิธีออกไปแบบแสดงตัวแสดงตนเลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ฮะ แต่ก็สั่นสั่นตึบตึบตับตับใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วณเวลานี้เป็นไงบ้าง
ก็
ณเวลานี้เลยเนี่ย เริ่มสั่นได้ยัง
นิดๆครับ
นิดๆอ่ะ อาปูนารอด พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ปู่ฤาษีอาราธนาขออัญเชิญปู่ปู่เมตตาด้วยปู่ฤาษีนารอดอยู่หนใดอยู่ที่ใด อยู่กับลูกกับหลานมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ด้วยปู่ มาร่วมสร้างบารมีกันปู่ ปู่มาประทานพรให้ลูกให้หลานหน่อย ปู่ ปู่ได้เสด็จมาแล้วปู่ฤาษีนารอดไอ้เพี้ยเอาอาสนะมาให้ปู่นั่งหน่อยเด้อน้ำชาหมากมีเปล่า ปู่ฤาษีนารอดมาแล้วมาร่วมสร้างศาลากันแล้ว พาร่างมา ปู่เชิญนั่งไอ้ตาหมอนไปไหนอ่ะ อ้าวปู่ ต้องการจะบอกกับร่างนี้ว่าอย่างไรบ้างปู่ ให้เขาโปรด มนุษย์หรือเปล่า เอาน้ำชามาเติม ปู่จะต้องการให้ร่างนี้ทำอะไรบ้าง ให้ รักษาโรคให้ช่วยเหลือคนให้ช่วยเหลือวิญญาณ ให้ช่วยเหลือสิ่งใดปู่ ปู่พามาใช่เปล่านี่แหละ ปู่ มีนามเต็มว่าปู่ฤาษีนารอดใช่ไหมปู่ ตรงไหม ที่ร่างเข้าใจ อ่าสาธุเออ ปู่อยู่กับร่างนี้มานานแล้ว อ่า ต่อไปจะได้มาช่วยเหลือมนุษย์ สรรพสัตว์วิญญาณทั้งหลายอ่า สาธุอ่าปู่จะเปิดวาจาหรือยัง ปู่จะได้เปล่ง วาจาหรือยังปู่ สงสัยงานนี้ ไม่ต้องไป ซ่อมแบ็คโฮแล้วปู่มาซ่อมคนดีกว่า ร่างจะได้ สร้างบารมีไปเลย สาธุสาธุสาธุณเวลานี้เดี๋ยวให้มาบวชดีไหมก่อนสัก เจ็ดวันเผื่อพลังงานจะ เติมเต็มขึ้นมาบ้าง สาธุปู่เอ้ยปู่มาเมตตาแล้วอ่า สาธุสาธุสาธุขอยานบารมีปู่จงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ให้ปู่มีฤทธิ์มีเดชมีบารมีเต็มเปี่ยม มีอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ มีความเข้มขลัง ให้ได้เป็นที่พึ่งของมนุษย์ดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลายสาธุสาธุสาธุ เออ เรียบร้อย อ่า <laughs>
ก็เขา
ไปรู้จักปู่ฤาษีนารอดได้ยังไง
<laughs> ก็ไปทำบุญตามวัดที่อยู่อยุธยา
ทำบุญที่ไหนอยุธยา
ครับผม
แล้วไงไปด้วย
ไป
เคยไปกันเองหรือว่าไปกับตาหมอหรือไปกับใคร
ไปเองครับผม
ไปคนเดียว
ก็จะมาแถวนครปฐมมานี่แหละ เมื่อก่อนนี้ ชอบไปทำบุญตามวัด
มาชอบไปทำบุญตามวัดเหรอ
ใช่ครับ
ตลอดไปเรื่อยเหรอ
ก็วัน
จากร้อยเอ็ดเหรอ
เมื่อก่อนอยู่ในกรุงเทพ
เมื่อก่อนอยู่แถวไหน
อยู่แถวลาดพร้าวครับ
อ๋อเป็นกรุงเทพนี่เหรอ
เมื่อเมื่อก่อนทำงานอยู่แถวนี้
แล้วทำไมถึงไปอยู่ร้อยเอ็ดได้ไง
หัวบ้านอยู่บ้านอยู่โน่น
บ้านเกิดร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
แล้วก็มาทำงานลาดพร้าว
ใช่ครับ ครับ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนานพอควร
ใช่ ก็ มาตั้งแต่ออกโรงเรียน
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็ตลอดไปทั่ว
ก็ ไปทั่วกรุงเทพ
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ทั่วกรุงเทพ
ทั่วกรุงเทพนี่ไปหมดแล้ว
ใช่ครับไปหมดแล้วไปไป ทำบุญตลอด แต่อยู่บ้านก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำบุญ
เหรอ ก็เลยแล้วไปไปที่ไหนมาถึงได้เจอปู่ฤาษีนารอดอ่ะ
ก็ไปงานบวงสรวงอะไรพวกนี้แหละ
งานบวงสรวงเขาเหรอ
ใช่ครับ
อยู่ๆก็ไปเองหรือว่าเขาเชิญไป
ไปเองครับ
ไม่รู้จะใครไปเนี่ยเขา
ก็ไป
ตลอนไปกับเพื่อน
ไปทำบุญนี่แหละก็ไปเจอก็เข้าพิธีไปอย่างเงี้ยแหละ
เข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปเลย
แล้วไปแสดงอาการเลยเหรอ
ยังไม่ออกนะครับ
ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกเต็มตัว
ใช่ครับ
อืม
ยังไม่ออกเต็มตัวแต่พอรู้สึก
เหรอ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาคงพูดแล้วสักพักหนึ่งอ่ะได้ได้ได้ปฏิบัติธรรมบ้างหรือเปล่า
ก็ บางทีก็นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืมดีละ
ถ้า ช่วงนี้เครียดๆหน่อยก็ <laughs> ไม่ได้นั่ง
อ้าวไม่ได้ คุณ มันเกี่ยวอะไรกับเครียด
ไม่รู้ครับ นั่งแล้วมัน ไม่นิ่งอะครับก็เลยไม่ไม่นั่ง
ไม่นิ่งเลยไม่นั่ง
ครับ
ไม่นิ่งสิต้องนั่ง
นะฮะ เพราะมันมีปัญหาหลายอย่างแล้ว
ปัญหาคืออะไร เปรี้ยวนี่ลงไป
นั่นหนี้สิน
หนี้สิน
หนี้สินเยอะ
ยิ่งเครียดใหญ่เลยใช่ไหมนั่งไงก็ไม่นั่งก็หลับไม่ลง
ยิ่งเครียด ไม่ลงครับ ไม่ลง
เป็นอยู่กี่ล้าน
หลายล้านอยู่
ป้าไปทำอะไรตอนนั้นน่ะ
<laughs> ก็ทำเอาออกรถไถ
ไปสร้างรถไถขายเหรอ
ไม่ใช่ครับไปซื้อรถไถมา
ไปซื้อรถไถมาเหรอ
ทำไร่อ้อย
รถไถเป็นล้านใช่เหรอ
สองล้านกว่า
เอารถแบบไอ้รถแบบเกี่ยวข้าวเหรอรถ
รถใหญ่ รถรถไถใหญ่
ไถใหญ่เลยเหรอรถตีดินงี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าคันใหญ่
เหมือนแทรกเตอร์งี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วรับงาน
รับงานรับเหมาปลูกอ้อยพวกนี้
แล้วสำเร็จได้ป่ะ
ไม่สำเร็จ <laughs> ราคาอ้อยตก ก็สุดเลยทีนี้
เหรอ
ทำไม่ได้ที่ทางหมด <laughs> ทุกอย่าง
กู้กู้ตัวขึ้นมาไม่ขึ้นเลยเหรอ
กู้ไม่ขึ้นเลยครับ
แล้วแล้วตอนนี้ค้างคาใครอยู่ที่ไหน
เยอะอยู่
ไม่เป็นเป็นสถาบันหรือว่าเป็นส่วนตัว
<laughs> มีทั้งสถาบันทั้งส่วนตัว
ในระบบนอกระบบเป็นหมด
ครับ
โอ้โหหาเงิน
นอกระบบก็จะมีเครือญาติแค่นั้นแหละ
อ๋อคือญาติกันก็รอไปก่อนได้
แต่เมื่อเช้าก็โทรมาทวงแล้ว
อะไร
<laughs> ครับ แต่ในระบบก็เยอะอยู่ มีทุกไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์เหรอ
ใช่ครับ
เรื่องรถเดี๋ยวแล้วรถยังอยู่ป่ะ
ไม่อยู่สักคันครับ
ไม่อยู่สักคัน
ไม่อยู่ปล่อยยึดหมด
เข้าไปเข้าไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วหมุนไม่ทัน หมุนไม่ทันก็ปล่อยไป
เขาไม่เข้าไปหมดแล้วไม่ตัดยอดกันไปเลยเหรอ
ไม่ตัดครับก็มีส่วนต่างอีก
เหรอ
ตอนนี้ใช้ส่วนต่าง
เหรอ
นะ
อ่าอ่าเดี๋ยวก็โชคดีไม่มีปัญหาสาธุ
ครับ
ดีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมาว่างๆมาสนทนา
จะวางก็
นะ
น่าจะไม่ว่าง
ไม่ว่างแล้วใช่ไหม แล้วรถตอนนี้รถมันค้างอะไรอยู่นะเวลานี้
เลิกเริ่มงานแล้ว เดี๋ยวช่างเขากำลังทำอยู่
ช่างทะ
ถ้าจะทำเองก็ต้องใช้เครื่องมือเยอะเกิน ก็เลยไหนๆมาช่าง
เดี๋ยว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 ว่างเมื่อไหร่เนี่ยไปเข้าไปในโรงงานมันมีเครื่องมือเยอะแยะไปดูด้วยว่ามันจะใช้ทุนแต่ก็มีอะไรมันก็มีแต่ไอตัวบล็อกไม่ใช่เหรอ
เร่งรีบ มันมีตั้งแต่ แจเล็กถึงแจใหญ่
กุญแจเราก็มีนี่ไอ้ปักตายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้บล็อกอะไรพวกไอ้
ได้พวกบล็อกพวกอะไรพวกนี้แหละ บอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปค้นมาให้มีเยอะแยะมีระบบแบบใช้มือ เขาเรียกอะไรวะ
ก็เลยไม่มีเครื่องมือก็เลย
ไร้สายเลยไม่ได้ทำ
บอก บอกเออ หัวหน้าพรรคเขา
กระปุก
เรียกช่างมาเลย
อ่าให้เขาทำไปก่อน
ใช่ครับ แล้วก็
แต่เราก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับทำได้ทั้งคันเนี่ย
อ่า ทั้งคันเลยเหรอ
ครับ
อยากรวยป่ะ
<laughs> อยากรวยอยากหมดหนี้ <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวประกอบรถ
นะฮะ
ไอ้นั่นขาย
นะฮะ
เดี๋ยวมีประกอบรถ แบบ รถแบบ แทนคนแทนไอ้รถไถนาเงี้ยขึ้นไปขับเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เห็นคันเล็กอยู่ป่ะ
เห็น วันนี้ก็คิดอยู่มันไม่มีทุน ไม่มีทุนที่จะมาทำ
เฮ้ยทำได้เลยนี่มีกระจองกระต่าย
ในในสมองมันมีอยู่แล้ว
สมองมีอยู่แล้วแบบมีอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
มันสามารถทำได้ทุกรูปแบบเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเนี่ยหลวงพ่อคิดไปนะแล้วก็
ขาดทุนอย่างเดียว
อ่ะเดี๋ยวไปทำได้ตอนนี้มีทุกอย่างอุปกรณ์มีพร้อมเครื่องตัดเหล็กเครื่องเชื่อมเป็นโรงงานได้เลยผลิตเป็น
ขาดทุนนะครับ ฮะ ในสมองก็มีมีหมดแล้ว
มีเลยแบบทันสมัยด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ่าดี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 
ทำได้ทุกระบบ
อ่างั้นเดี๋ยวมาปรึกษากัน
ครับผม
สาธุ มีมีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็ป่ะ
ระบบไฟพวกรถยนต์อะไรได้หมด
เหรอ
ครับผม
เอาแบบไม่ต้องไปนั่งขับได้ไหมบังคับได้ไหมให้มันไปถ่ายของมันเองเลย
ต้องใช้เวลานิดนึง
อะไรนะ
ต้องใช้เวลานิดนึงครับ
นิดเดียวแต่ก็น่าจะได้ใช่ไหม
ยังไม่เป็น